สวัสดีครับผมนักศึกษานาย SARAWUT LUANSRI นะครับเลขนักศึกษาคือ หนึ่งหกสี่ศูนย์เก้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับผมคณะวิศวกรรมไฟฟ้านะครับวันนี้จะมาอ่า report การฝึกงานนะครับซึ่งบริษัทที่ผมไปฝึกงานเนี่ยคือบริษัทชอการช่างนะครับผม รายละเอียดการฝึกงานนะครับระยะเวลาในการฝึกงานเนี่ยคือตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายนจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกแปด ครับผม วันทำงานก็คือจันทร์ถึงเสาร์นะครับแล้วก็จะได้หยุดในวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับผมเวลาในการทำงานคือตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นครับผม บริษัทชอกันช่างนะครับจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองห้าหนึ่งห้า นะครับผมเพื่อประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทั่วไป ในระยะแรกนะครับลักษณะงานของบริษัทเป็นการก่อสร้างอาคารขนาด ก่อสร้างอาคารและงานทั่วไปโดยมีลูกค้าสำคัญคือหน่วยงานราชการอาทิเช่นกองทัพบกกองทัพอากาศผลงานที่สร้างชื่อเสียงของบริษัทในระยะแรกนะครับคืออาคารโรงพยาบาลและสาธารณูปโภคต่างๆนะครับของกองทัพบกและสถานี อาคารสถานีโทรทัศน์ของอสมทนะครับผม และในปี สองห้าสองสี่ นะครับร่วมทุนกับบริษัทโตคิว จากประเทศญี่ปุ่นเพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและขยายธุรกิจครับผมและในปี สองห้าสามเจ็ด นะครับจดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนนะครับและเริ่มขยายขอบเขตงานก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงครับผมปัจจุบันเป็นหนึ่งในบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศไทยโดยมีความสามารถดำเนินโครงการในรูปแบบของ Turnkey โอ ที โอ บี โอ ที บี โอ โอ และ เอ โอ ที ขนาดเล็กจนไปถึงขนาดใหญ่ครับผม สถานีที่ ฝึกตอนฝึกงานนะครับที่ได้ไปดูแลส่วนเป็นหลักเนี่ยก็คือสถานี โอ อาร์ ศูนย์สอง สถานีบางขุนนนท์ครับผม ซึ่งสถานีบางขุนนนท์เนี่ยเป็นงานก่อสร้าง สถานีใต้ดินบนถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับบริเวณแยกบางขุนนนท์ ของสถานีเนี่ยจะเป็นการเบี่ยงจราจรติดตั้งเครื่องจักรนะครับผมเพื่อเตรียมพื้นที่นะฮะแล้วก็วางแนวสาธารณูปโภคและการเจาะเขาเสริมขนาดใหญ่ครับผม งานที่ได้รับมอบหมายของสถานีนะสถานีนี้นะครับผมเป็นงานตรวจสอบประจำวันดำเนินการตรวจสอบตู้ เอ็ม ดี บี ดี บี และ พี บี เป็นประจำครับผมในช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายรวมถึงการตรวจสอบความเรียบร้อยของสายไฟบริเวณหน้างานโดยเน้นการตรวจสอบความปลอดภัยครับเช่นตรวจสอบว่าสายไฟมีการสัมผัสน้ำหรือไม่และตรวจสอบการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าว่ามีตู้ใดที่ชำรุดหรือไม่ไม่สามารถใช้งานได้หรือไม่ หากพบปัญหาจะดำเนินแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับผม ต่อไปเป็นสถานีอ่าพี่ Purple ยี่สิบ นะครับผมเป็นสถานีหอสมุดแห่งชาตินะครับผมซึ่งสถานีนี้เนี่ยเป็นสถเป็นสถานีที่อ่า เป็นสถานีที่งานใกล้เสร็จแล้วครับผม ซึ่งที่เราจะไปดูก็จะเป็นพวกงานระบบงานต่างๆนะครับ ที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา สถานี อาร์ โอ ศูนย์สอง เมื่อกี้นะครับ เป็นสถานีสีส้มศูนย์สอง เมื่อกี้ จะเป็นสถานีที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งนะครับผมยังอยู่ในงานชั่วคราว ซึ่งจะไม่มีงานระบบให้เราดูอย่างชัดเจนนะครับผม แต่สถานีสีม่วง ยี่สิบ นี้เป็นสถานีที่ใกล้เสร็จ เราจึงสามารถดูงานระบบได้อย่างชัดเจนครับผม สิ่งที่เราไปดูนะครับก็จะเป็นงานเดินสายไฟใต้ดิน การใช้ท่อต่างๆนะครับป้องกันอันตรายจากการเดินสายดินบนอากาศนะครับ งานระบบท่อน้ำดีน้ำเสีย เดินท่อ พี วี ซี แนวทางที่กำหนดนะฮะ งานระบบสื่อสารสายไฟเบอร์ใต้ดินนะฮะ ใช้ท่อแยกประเภทอะไรบ้าง ต้องมี handhole หรือ manhole ตามจุดเพื่อบำรุงรักษานะครับผม งานโครงสร้างพื้นฐานใต้ดินเนี่ย ใต้ดินด้วยนะครับ ขุดอุโมงค์หรือทำสถานีใต้ดินต้องแยกออกแบบเพื่อความปลอดภัยจากแรงดันเดิมนะฮะ การแยกประเภทของสีแคมป์ประกับด้วยนะครับผม ซึ่งการแยกสีแคมป์ประเภทประกับเพื่อบ่งบอกว่าอ่าท่อที่นำเลียงสายไฟนั้นเป็นท่ออะไรครับผม อย่างเช่นอ่าสีแดงก็จะเป็นไฟ normal นะสีเหลืองก็จะเป็นไฟ essential นะครับผม ต่อไปเป็นงาน อาร์ โอ ศูนย์สาม ครับ ซึ่ง อาร์ โอ ศูนย์สาม เป็นสถานีของศิริราชนะครับผม เพิ่งสถานีเนี้ยเป็นสถานีที่เพิ่งเป็นการดำเนินแผนการข้างต้นนะครับผม ซึ่งจะไม่มีอะไรนอกจากแบบแผนที่เราต้องเตรียมไว้นะครับ ซึ่งไปดูงานก่อน ซึ่งการดูแลของสถานีนี้นะคือเราไปดูเพื่อเรียนรู้ก่อนเริ่มงานจริงครับผม สิ่งที่เราไปดูนี่ก็จะมีการเดินสายไฟชั่วคราว การเดินสายเมนนะครับผม ซึ่งของสถานีศูนย์สามเนี่ยเราต้องไปดึงไฟนะครับลอดใต้สะพานเพื่อให้ทีมงานในหน้างานสามารถใช้ไฟได้ครับผม ซึ่งเราไม่สามารถเดินไฟได้อย่างปกติครับผม เนื่องจากว่าติดในขอบเขตการทำงานครับผม เราจึงไม่สามารถเดินสายไฟได้อย่างปกติ จึงต้องจำเป็นต้องอ่าลอดสะพานขึ้นไปครับผม ปัญหาและข้อเสนอนะฮะอย่างแรกเป็นปัญหาครับผม เพราะว่าสายไฟสายไฟในบางจุดนะครับ มีโอกาสโดนน้ำและก่อให้เกิดความเสียหายนะครับผม ต่อมานะครับเครื่องมือบางชนิดชำรุดหรือไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม ต่อมาจะเป็นการจัดเก็บวัสดุไม่เป็นระเบียบนะครับทำให้เสียเวลาในการค้นหาครับผม และสุดท้ายไม่มีการติดป้ายเตือนบริเวณพื้นที่ทำงานใต้ดินครับผม ข้อเสนอแนะนะครับ ควรจัดระเบียบสายไฟและติดตั้งในตำแหน่งที่ปลอดภัยจากความชื้นครับผม และจากน้ำด้วยฮะ ตรวจสอบบำรุงรักษาเครื่องมือให้พร้อมการใช้งานอยู่เสมอครับผม จัดพื้นที่เก็บวัสดุให้มีหมวดหมู่และป้ายที่ชัดเจนครับผม ซึ่งจะทำให้หาและก็หยิบได้ง่ายครับผม และอย่างสุดท้ายนะครับ ติดตั้งป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยทั้งคนทำงานและบุคคลภายนอกครับผม อันนี้จะเป็นรูปในการเดินตรวจสอบหน้างานนะครับผม ซึ่งอันนี้เป็น เป็นภาพที่ขุดเจาะถนนเพื่อเตรียมลงพื้นที่เสานะครับผม เราต้องทำการขุดเจาะแล้วก็เอากรวยมาวางล้อมเพื่อไม่ให้คนที่สัญจรผ่านไปมาเกิดอันตรายนะครับผม อันนี้เป็นรูปของเสาไฟ monopole นะครับ ซึ่งจะเป็น อ่า ซึ่งอย่างที่ทุกท่านเห็นก็จะมีสี่ฐานสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือเนื่องจากว่าเสา monopole เนี่ยต้องการความลึกอยู่ที่ สอง เมตร แต่ในพื้นที่นี้เนี่ยเราไม่สามารถขุดเจาะได้ถึง สอง เมตรครับผม เราจึงต้องสร้างฐานขึ้นมาเพื่อให้เสาเนี่ยสามารถปักได้ถึง สอง เมตรครับผม อันนี้จะเป็นตู้ภายในหน้างานนะครับผม ซึ่งเราจะตรวจเช็คตู้ต่างๆเนี่ยตามหน้างานเป็นประจำนะครับผม เพื่อดูว่า อะไรที่มันพัง อะไรที่เป็นอันตรายเราจะได้รีบแจ้งนะครับผม และต่อมาคือการสำรวจพื้นที่หน้างานเพื่อเช็คความ เพื่อดูความเป็นระเบียบหน้างาน แล้วก็เช็คในตู้เลื่อนต่างๆ และอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆครับผม และสุดท้ายนะฮะ และต่อมานะฮะก็จะเป็นการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆว่ามีพอสำหรับการทำงานหรือไม่ แล้วก็ตรวจเช็คว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีจำนวนเท่าไหร่ เพื่อเรียนรู้ชื่อและก็วัสดุในการใช้งานจริงครับผม และนี่เป็นภาพที่ทำการ ร้อยสายไฟขึ้นสะพานนะครับ เพื่อเป็นการเบี่ยงทาง เพื่อเราสามารถไปจ่ายไฟให้กับ ทีมงานที่ใช้หน้างานครับผม อันนี้จะเป็นการ เขียนแบบนะครับผม ซึ่งทำให้เราเรียนรู้ว่าการออกแบบเนี่ยมันต้องทำยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้างและใช้ อะไรเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น แบบแปลงของสถานีอยู่ที่ เชียงรายนะครับผมทางทางภาคเหนือนะฮะซึ่งเป็นแคมป์คนงานนะครับผม ซึ่งเราก็จะแบ่งไปว่าเราขนาดห้องเท่าไหร่ ใช้สายเท่าไหร่ ใช้สายเบอร์อะไร ใช้ท่อเท่าไหร่ ใช้แคมป์อะไรบ้าง ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับผม การนำเสนอ report ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ